สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวแวดวงทางการศึกษาไทยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ โรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ซึ่งมีเขตพื้นที่บริการจำนวน 1 หมู่บ้าน มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 8 คน และนักเรียนจำนวน 61 คนค่ะ ภายใต้การบริหารงานของนางสุภารัตน์สาริยาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลงนะคะ โรงเรียนมีการจัดทำนวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ด้วยนวัตกรรมช้าง 4G DLTV Model ค่ะ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของลูกๆนักเรียน ซึ่งได้มีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
นวัตกรรมการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนบ้านน้ำช้างอินแปลง ได้มีการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ด้วยนวัตกรรม ช้าง 4G DLTV Model เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยใช้หลักการในการออกแบบผลงานที่สัมพันธ์กับปัญหา หรือสิ่งที่จะพัฒนา และสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย สถานศึกษาและชุมชน นวัตกรรมช้าง 4G DLTV Model มีวิธีการดำเนินงานตามกิจกรรมดังนี้ Input คือปัจจัยนำเข้า ได้แก่ 1. นโยบายระดับกระทรวง 2. นโยบายระดับสพฐ 3. นโยบายระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 4. นโยบายระดับโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลง 5. ความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน Process คือกระบวนการ มีกระบวนการที่พัฒนาขึ้นดังนี้ C Coordination การประสานงานความร่วมมือ การประสานงานให้ความร่วมมือกันทุกภาคส่วน ทั้งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 2 ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง H Help and Support ให้ความร่วมมือแนะนำสนับสนุน ผู้บริหารคอยให้ความช่วยเหลือทางด้านความรู้ งบประมาณ สื่อเทคโนโลยี และพร้อมสนับสนุนกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ A After Action Review การประเมินผลการนิเทศ สะท้อนผลด้วยกระบวนการ PLC หลังจากการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV แล้วนำผลการนิเทศมาสะท้อนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ N Network การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายการนิเทศ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างเครือข่ายการนิเทศทั้งในและนอกสถานศึกษา G Guide มีการกำหนดทิศทางและแนวทางร่วมกัน มีเป้าหมายและแนวทางชัดเจน ซึ่งในรอบปีการศึกษา 2567 ครูโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลง ได้ค้นพบนวัตกรรม หรือเทคนิคการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมตามบริบทมาใช้ ตามแนวคิด One Teacher One Innovation จากการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV ครบทุกคน Output คือผลลัพธ์ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลง ด้วยนวัตกรรมช้าง 4G โมเดล ดังนี้ Goal ทำงานร่วมกัน จากการมีเป้าหมายที่ชัดเจน จนทำให้บรรลุวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร Genius ครูและบุคลากรมีความรู้เชี่ยวชาญงานสอน DLTV Glow นักเรียนเกิดการเรียนรู้ที่ยั่งยืนและผลสัมฤทธิ์เพิ่มสูงขึ้น Grand โรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานและชุมชนอย่างกว้างขวาง ผลจากการนำนวัตกรรมการจัดการศึกษาและวิธีการบริหารจัดการมาใช้จนประสบผลสำเร็จเป็นเชิงประจักษ์ การประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ย 83.00 ผลการทดสอบความสามารถขั้นพื้นฐานระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 คะแนนเฉลี่ย 80.35 ผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ คะแนนเฉลี่ย 49.95 นอกจากนี้โรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลงได้รับรางวัลเชิงประจักษ์ที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ รางวัลโรงเรียนต้นแบบในการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV เหรียญเงินระดับประเทศ รางวัลลำดับที่ 5 จาก 20 ทีม ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือการแข่งขันตอบคำถามออนไลน์ ALTV Quiz Challenge ปีที่ 4 รอบรองชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 3 การแข่งขันโครงงานสารานุกรมไทยระดับประเทศ ภาค 310E ชิงถ้วยพระราชทาน รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชรจากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น โรงเรียนขนาดเล็ก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลดีเยี่ยมระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง โรงเรียนบ้านถ้ำช้างอินแปลง จะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน